ดินด่านเกวียนเลิศล้ำ ประติมากรรมทองเหลืองบ้านบึง โบราณสถานยอดยิ่งปรางพะโค เคี้ยวหมากคำโตปูนแดงบ้านกอก อร่อยไม่หยอกหมี่กระโทก ชื่อดั้งเดิมด่านกระโทก ที่นี่ สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโชคชัย นอกจากจะมุ่งเน้นการให้บริการด้านที่ดินที่สะดวก รวดเร็วเข้าถึงง่าย ตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างดียิ่งแล้ว ยังให้ความสำคัญกับความต้องการของประชาชน ผู้รับบริการตามผลสำรวจความต้องการในทุกๆด้านด้วย และสิ่งสำคัญที่นอกเหนือจากการให้บริการที่รวดเร็วก็คือ ห้องน้ำสำหรับประชาชนผู้ขอรับบริการ เราจึงได้พัฒนา ปรับปรุง จนได้ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ตอบสนองความต้องการของประชาชนจนเกิดความพึงพอใจ ห้องน้ำของเราตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งโปร่งสบาย รายล้อมด้วยต้นไม้และภูมิทัศน์อันร่มรื่น บรรยากาศเงียบสงบ พร้อมเสียงเพลงเบาๆที่เปิดคลอไปตลอดการใช้งาน ช่วยให้ผู้ใช้บริการรู้สึกผ่อนคลายเสมือนอยู่ในสถานที่พักผ่อนส่วนตัว มีการแยกห้องน้ำหญิง ชายและห้องน้ำเสมอภาคสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และเพศทางเลือก ที่สะอาดเพียงพอปลอดภัยต่อการใช้งาน ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานแฮสจากกรมอนามัย และได้รับรางวัลห้องน้ำสะอาดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทยอดเยี่ยมระดับภาค ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความใส่ใจในความสะอาดความปลอดภัย และความสะดวกสบายของผู้มาใช้บริการอย่างแท้จริง ภายในห้องน้ำถูกจัดสรรอย่างเป็นระเบียบทั้งห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชาย มีโถปัสสาวะแยกสำหรับห้องน้ำชาย มีชักโครกที่สะอาดทันสมัย รวมถึงส้วมนั่งยองที่ถูกสุขลักษณะรองรับความหลากหลายของผู้ใช้งาน และยังมีห้องน้ำสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะ ซึ่งออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่สะดวกปลอดภัย มีทางลาดสำหรับรถเข็นผู้พิการพร้อมราวจับที่แข็งแรง และกริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉิน มีร่มไว้คอยบริการเมื่อสภาพอากาศแปรปรวน มีการติดตั้งพัดลมระบายอากาศระบบพลังงานแสงอาทิตย์ และมีหลอดไฟแบบประหยัดพลังงานเพิ่มความสว่างสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในทุกจุด มีองค์ความรู้ต่างๆเพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารด้านที่ดิน รวมไปถึงต้นไม้พูดได้ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code นอกจากนี้ยังมีแบบประเมินความพึงพอใจสำหรับผู้ใช้บริการห้องน้ำอีกด้วย ภายในห้องน้ำทุกห้องมีการดูแลอย่างพิถีพิถัน และรายละเอียดเล็กน้อย เช่น ลูกบิดประตูราวจับและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ได้รับการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ใช้งานจะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในทุกครั้งที่มาใช้บริการ น้ำที่ใช้สะอาดใสไม่มีกลิ่น มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อความต้องการตลอดทั้งวันโดยการเพิ่มถังสำรองน้ำ มีบ่อระบายน้ำเสียที่ถูกสุขลักษณะไม่รั่วซึมหรือส่งกลิ่นรบกวน เบื้องหลังความสะอาดเรียบร้อยที่เห็นอยู่ตลอดเวลา คือแม่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเอาใจใส่ เรามีการตรวจสอบตารางทำความสะอาด และเติมของใช้จำเป็นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเรายังมีการจัดการความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยวัสดุจากธรรมชาติและห่างไกลจากจุดสูบบุหรี่พอสมควร ไม่เพียงแค่ทำความสะอาดตามรอบเวลาเท่านั้น แต่ยังหมั่นตรวจสอบความเรียบร้อยอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน และให้ความมั่นใจในการใช้บริการอย่างสูงสุด ห้องน้ำแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่เล็กๆสำหรับกิจวัตรประจำวันเท่านั้น แต่สะท้อนถึงความตั้งใจของสำนักงานในการยกระดับคุณภาพการให้บริการประชาชนด้วยความเข้าใจและห่วงใยในทุกความต้องการ เราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันรักษาความสะอาด และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าห้องน้ำสะอาดของสำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโชคชัย จะเป็นอีกหนึ่งความประทับใจเล็กๆที่ท่านจะจดจำ
สวัสดีค่ะคุณยาย วันนี้มาทำนิติกรรมอะไรคะ
มา อะไรเอ่ย ประเมินที่จ้ะ
ประเมินที่วันนี้แวะมาเข้าห้องน้ำสำนักงานที่ดินโชคชัยเป็นยังไงบ้างคะ
สะอาดดีจ้ะ
สะอาดอ๋อน้ำเพียงพอใช้ใช่ไหมคะ
ค่ะพอ
เดี๋ยววันนี้จะรบกวนคุณยายช่วยสแกนความพึงพอใจให้ด้วยนะคะ
<laughs>